เจ็ดกฎหมายแปลกๆจากทั่วโลกที่คุณต้องอุทานมันมีอย่างนี้ด้วยล่ะเนี่ย ฝากกดติดตามแล้วไปดูกัน ห้ามรถยนต์สกปรกในดูไบ แทบไม่อยากเชื่อว่าแค่การลืมล้างรถในดูไบอาจทำให้คุณถูกปรับเป็นเงิน ห้าร้อย ดีแรมหรือกว่า สี่พันห้าร้อย บาททีเดียว โดยพวกเขาให้เหตุผลว่ารถยนต์ที่สกปรกจะทำให้ภาพลักษณ์ของดูไบนั้นเสื่อมเสียและดูไม่สวยงาม โดยหลังจากถูกปรับคุณจะมีเวลา สิบห้า วันในการไปทำความสะอาด แต่ถ้าหากยังไม่ทำรถของคุณก็จะถูกยึดและนำไปขายทอดตลาดทันที ห้ามผายลมหลัง หกโมงเย็นของวันพฤหัสในอเมริกา จัดเป็นกฎหมายที่โคตรแปลกของรัฐฟลอริดา เมื่อการผายลมในที่สาธารณะหลัง หกโมงเย็นของวันพฤหัสนั้น ถือเป็นความผิดทางกฎหมายซะงั้น โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็แทบไม่เคยมีใครได้รับโทษจากกฎหมายนี้เลย เหตุเพราะว่ามันถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า และดูเหมือนว่าการจะลงโทษคน เหตุเพราะแค่ผายลมเนี่ย คงจะหาไม่ใช่น้อยเลย แต่ก็อยากเห็นนะ ห้ามเมาแล้วขี่วัวในสกอตแลนด์ หากคุณกำลังคิดว่าใครมันจะไปถูกจับเหตุเพราะเมาแล้วขี่วัววันนี้มันมีอยู่จริงในสกอตแลนด์ ซึ่งมันจะทำให้คุณถูกปรับเป็นเงิน สองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญสหรัฐ หรือ เก้าพัน บาท และอาจถูกจำคุก หนึ่ง ปีทีเดียว แล้วทำไมคนเมาต้องไปขี่วัวด้วยล่ะ คำตอบนั้นก็เป็นเพราะกฎหมายข้อนี้มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดสอง ซึ่งในสมัยนั้นก็น่าจะมีคนเมาแล้วขี่วัวจริงๆนั่นแหละ ห้ามนั่งในอิตาลี แค่เมื่อยก็ผิดด้วยล่ะเนี่ยเพราะที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีจะทำการปรับเงินคนที่นั่งพักริมทาง หรือนอนพักตามสถานที่ต่างๆ แบบไม่ดูตาม้าตาเรือ เป็นเงิน ห้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญสหรัฐ หรือเกือบ สองหมื่น บาททีเดียว ทั้งนี้เป็นไปเพื่อรักษาความเป็นระเบียบ และภาพลักษณ์ที่สวยงามของเมืองเวนิส อันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอิตาลีนั่นเอง ห้ามน้ำมันหมดในเยอรมัน ทางด่วนในเยอรมันจัดเป็นพื้นที่ที่ไม่มีการจำกัดความเร็ว ซึ่งสามารถเหยียบคันเร่งได้สมใจ แต่หากคุณทำน้ำมันหมดบนทางด่วน ก็จะถือว่าเป็นความผิด และถูกปรับเป็นเงิน สามสิบสี่ เหรียญสหรัฐ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาททันที เนื่องจากการที่รถหยุดวิ่งบนทางด่วน จะทำให้การจราจรไม่มีประสิทธิภาพนั่นเอง แต่ถ้าเกิดจากรถเสีย ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของตัวรถเอง อันนี้ก็จะถือว่าไม่มีความผิดนั่นเอง ต้องพาสุนัขไปเดินเล่นในอิตาลี ที่เมืองตูรินได้มีกฎหมายที่ระบุไว้ว่า ใครก็ตามที่เลี้ยงสุนัขในเมือง จะต้องพาน้อนๆไปเดินเล่นอย่างน้อยวันละสามครั้ง มิเช่นนั้นจะถูกปรับเป็นเงิน หกร้อย เหรียญสหรัฐ หรือกว่า สองหมื่น บาททีเดียว โดยเมืองตูรินขึ้นชื่อเรื่องความรักสัตว์ และมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์อยู่มากมาย แม้กระทั่งหมาแมวจรจัดต่างๆ ก็ยังได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอยู่เช่นกัน ห้ามตั้งชื่อลูกว่าเมสซี่ในอาร์เจนตินา ลีโอเนล เมสซี่ อัจฉริยะลูกหนังของโลกชาวอาร์เจนตินา ผู้ประสบความสำเร็จในการค้าแข้งอย่างสูง และด้วยชื่อเสียงของเขาทำให้พ่อแม่ในอาร์เจนตินาต่างพากันตั้งชื่อลูกว่าเมสซี่กันนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้สภาเมืองโรซาริโอ บ้านเกิดของเมสซี่ ต้องออกกฎหมายห้ามตั้งชื่อเด็กทารกเกิดใหม่ทุกคนว่าเมสซี่อีกต่อไป ทั้งนี้เพื่อกันความสับสนที่จะตามมานั่นเอง ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ